สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอ หมวกสำหรับสายโจมตีระยะประชิดนะครับ อ่าเป็นหมวกที่ทำให้เราเก็บเลเวลง่ายมากนะครับสำหรับอาชีพที่เก็บเลเวลยากครับจริงๆก็ได้ทุกอาชีพที่ตีประชิดนะฮะหมวกนั้นก็เป็นหมวกมีชื่อว่า Wunderkammer นะครับผมเป็นหมวกที่สุ่ม skill นะครับ หลาย skill เลยไม่ว่าจะเป็น Puma Sonic Bow Shell Shank Grand Cross Meteor Core Spirit นะ Fury คายสันนะฮะ Carry นะครับ ซึ่งผมรีวิวเลยนะฮะว่ามันเป็นอย่างไรนี่ครับ สี่พัน นะครับผมพอดีผมใช้ขวานธาตุศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะฮะ แล้วนี่ผมก็ปั้นแม่ค้าไว้ฟาร์มอยู่ ตอนนี้เวลเก้าสิบหกแล้วนะฮะมาที่ Dark Peak คือ ผมชั่งน้ำหนักดูแล้วผมไปตีแมกมาแล้วมันไม่คุ้ม แมกมามันขึ้นทีละพันสองแล้วคนก็แจมกลับมาตีตรงนี้ทีละตัว คนเดียวรู้สึกว่าไวกว่าไปตีแมกมาอีกตอนตอนนี้ นะฮะมาเรามาดูรีวิวหมวกกันตอนนี้ผมได้ผมได้ลูกแก้วสามดวงนะครับจากจากหมวก เป็นหมวกดีนะสำหรับสาย ตีประชิดแล้วก็ เอ จี ไอ ด้วยนะครับ ที่ เอ จี ไอ ทำให้เราตีไวพอตีไวก็ก็ยิ่งได้ได้ผลของ skill มี skill นี่ของไอ ติดแกนคอร์ส <laughs> ของ Archer ด้วยนะครับ Improve เป็นหมวกที่ดีจริงเจ้าจอร์จ คุ้มนะคุ้มตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ชาออสอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย เค หกร้อย เค หนึ่ง เอ็ม บางร้าน พูม่านี้เป็นอะไรที่กวนมากเวลาเราไปตีที่มี snipe เยอะๆเวลาเขาแจมอ่ะ เป็นยังไงนะครับหมวก แล้วนี่ผมก็ปั้นคัดสามตัวที่สามแล้วเนี่ยใน ไอ ดี เดียวกันนะ เราขอคิงหน่อยว่าเราเล่น ไอ ดี เดียวจะคัดสามสามตัวละ <laughs> อ่านี่ไงติดผูมาจับเลยวะ ดีนะเวลาพูม่าเหมือน Dark Peak มันตีไม่โดนอะเวลามันใช้ skill อะไรก็ไม่รู้อะโคตรแรงเลย ดีขึ้นเยอะชีวิตดีๆขึ้นเยอะใส่หมวกนี้ เนี่ย skill เนี่ยของ Dark Peak แรงมากเปลืองปั๊มอะ ผมโคตรเกลียด skill นี้ติดพูม่าละสบายละ เนี่ยมันตีไม่โดนละ <laughs> มันตีไม่โดนแล้ว แต่เวลาติด Sonic Bow ตัวละครเราจะหยุดโจมตีนะฮะเราต้องคลิกตีใหม่ ไม่เดียวโต้ให้ จากที่ผมมาเวลนี้กับตัวแม่ค้าก็ ไม่ขาดทุนนะ ได้กำไร แต่ก็ไม่รวยหรอกแต่ก็ไม่ขาดทุนในการซื้อยา เพราะว่ามีคนคนรับผ้า ผ้าขาวไอ้เนี่ยไหนวะ อันละประมาณห้าร้อยเซนี่นะฮะ สามร้อยถึงห้าร้อยหน้าดัน ก็ไปขายได้ นะครับนี่คือของสำคัญที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับ แต่ตอนนี้คือเรามา present หมวกนะครับ present หมวก เพลินๆเออ ตีช้าแล้ว buff หมด แม็กซัมบิตี buff มันหมดไวดีนะ ไม่ติดก่อนหน้านี้ติด คนไม่ค่อยมี ทีนี้มันเวล ดีกว่าเปตตี้แม็กมาเยอะเลยความรู้สึกส่วนตัว คือแม็กมามันขึ้นทีละประมาณพันสอง ห้าร้อยแปดร้อยเวลาตีกันแล้วมันก็เป็นที่ที่คนแจมันนะ เนี่ยติดติด ติดโล่เจ๊งๆให้ด้วยอ่ะชอบมาก โอ พี ครับ โอ พี เอาไว้ปั้นตัวใหม่อะไรสบายเลยหมวกนี้ วันนี้ก็น่าจะเก้าเก้าแหละเก้าหกแล้วแล้วก็ผมไปเป็น high class นะ คือผมปั้นมาฟาร์มแหละแต่ว่าปั้นแล้วต้องปั้นในสุดปั้นต้องปั้น high class คือคือบางคนเขาก็เน้นฟาร์มแบบว่าตอนนี้เขามีกระแสเอาพ่อพ่อค้ามาฟาร์มด้วยกัน รีบเปลี่ยนเป็นคลาสสามเลยแต่ผมคือ พอปั้มแล้ว ถ้าไม่เป็น high class แล้วมันรู้สึกไม่สุดอ่ะปั้นแล้วต้องปั้นให้สุด เผื่อเราเล่นในอนาคตด้วย ได้แร่ด้วย ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นยังไงบ้างถูกใจไม่ถูกใจรีบไปซื้อไปใช้ ของดีจริงไม่อิงนิยาย โดยเฉพาะ อาชีพแม่ค้าพ่อค้านี่มันถูกใจมากเพราะเขาเป็นอาชีพที่ไม่มี skill โจมตีมากนอกจากรถเข็นถ้าใครไปเล่นสาย สายลากใช้ skill หมู่ ซึ่งมันก็ยากนะไม่ว่าจะเป็นฮาปี้มันก็ชอบใช้ skill ใบอะไรแบบนี้ คือแรกๆมันลากใช้ skill หมู่ง่ายอ่ะเออเก็บเร็วแรกๆง่ายแต่พอมาถึงกลางๆแล้วเราก็ต้องตีทีละตัว ไม่ก็หาตีลากแต่ใครชอบโซโล่ก็จัดมาได้เลยครับสำหรับหมวก Wunderkammer โอเคครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับผม ยังไงความอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย บ๊ายบายครับสวัสดีครับ